เติมเงินมือถือได้ทุกระบบ ส่งอาจารย์
น่าจะชอง
ราคาของไปรษณีย์ EMS ลงทะเบียนแล้วก็พัสดุธรรมดาจะราคา เท่ากับไปรษณีย์ไทย แต่ที่จะเพิ่มขึ้นมาคือค่าบริการของร้านค่ะ ก็ถ้าส่ง 3 ชิ้น เราจะมีลดให้ 25% ลดในส่วนของค่าบริการของร้าน